สวัสดีครับ พบกับรายการทันเทรนด์ลงทุนทองกับบทวิเคราะห์ราคาทองคำช่วงบ่าย กับผมธีรวัฒน์เจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์บริษัทออสสิริครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงทิศทางราคาทองคำครับ หลังจากที่ช่วงเมื่อคืนวานนะครับ ราคาทองคำก็ยังคงปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้านนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถดันราคาขึ้นทำไฮใหม่ได้ช่วง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญนะครับ หลังระหว่างวันราคาเนี่ยมีการย่อลงไปแล้วไม่หลุดต่ำกว่า สองพันหนึ่งร้อย เหรียญนะครับ ตรงนี้ก็มีแรงซื้อดันราคากลับขึ้นมา ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันครับ
พลิกดวงชะตาปีมังกร ด้วยทองและพลังแห่งตัวเลข มูทองเลขมงคล สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า ออกแบบโดยอาจารย์นิติกิจ นักถอดรหัสพลังตัวเลขชื่อดัง รับฟรี กล่องใส่ทองสีแดง และสติกเกอร์เลขมงคล ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
สำหรับราคาสมาคมการค้าทองคำนะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงปัจจุบันนะครับ ปรับเปลี่ยนถึง ห้า ครั้งด้วยกัน โดยครั้งล่าสุดฝั่งขายอยู่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย ซื้ออยู่ สามหมื่นหกพัน ถ้วนนะครับ ส่วนราคาของทางออสสิริฝั่งขายอยู่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบหก ซื้ออยู่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตัวสปอตอยู่ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญครับมาต่อกันที่การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในค่ำคืนนี้นะครับ สำหรับค่ำคืนนี้จะมีประกาศในช่วงเวลา สองทุ่มสิบห้า ก็จะเป็นในส่วนของตัวเลข เอ ดี พี Non-Farm นะครับ หรือตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนจาก เอ ดี พี ซึ่งตรงนี้ตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน ตำแหน่งนะครับ คาดการณ์ว่าจะประกาศออกมามากกว่าการประกาศครั้งที่แล้วที่ประกาศไว้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ตำแหน่งนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าออกมาตามที่คาดการณ์ก็จะเป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำครับ ถัดมาในช่วงเวลา สี่ทุ่มนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Job Opening นะครับ หรือตำแหน่งงานว่างเปิดใหม่ ซึ่งตรงนี้ตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ แปดจุดแปดศูนย์ เอ็ม นะครับ คาดการณ์ว่าจะประกาศออกมาน้อยกว่าการประกาศครั้งที่แล้วที่ประกาศไว้ เก้าจุดศูนย์สาม นะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าออกมาตามที่คาดการณ์ก็จะเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำครับ และก็ต้องรอดูครับในส่วนของทางพาวเวลนะครับ ตอนประมาณ สี่ทุ่มนะครับ ก็มีของในส่วนของทางพาวเวลด้วยนะครับ ก็คือประธานเฟดนะครับ มีในส่วนของการแถลงการนะครับ ต่อสภาคองเกรสนะครับด้วยเรื่องนโยบายทางการเงินนะครับ แล้วก็เรื่องภาวะเศรษฐกิจนะครับ ตรงนี้ก็ต้องรอดูครับว่าจะมีแตะหรือว่าพูดถึงเกี่ยวกับนโยบายดอกเบี้ยหรือไม่นะครับ มากันที่ค่าเงินดอลลาร์ครับ ตอนนี้อยู่ หนึ่งร้อยสามเหรียญจุดหกห้า นะครับ ซึ่งโดยภาพรวมสำหรับตัวค่าเงินดอลลาร์นะครับ ยังคงมีทิศทางที่มีโอกาสที่จะปรับอ่อนค่ากลับลงมาได้อยู่นะครับ เพราะเราจะเห็นได้ว่ารอบหลังๆเนี่ย หลังจากที่มีการปรับลงมาในช่วงนี้ครับ ปรับลงมาในช่วงนี้เห็นได้ว่าจะพยายามดันขึ้นไปเนี่ยไม่ผ่านนะครับเนี่ยโซน หนึ่งร้อยสี่เหรียญจุดสามศูนย์ ไม่ผ่านก็มีการปรับอ่อนค่ากลับลงมานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เลยมองว่า ตรงเนี้ยถ้าหากว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยยังไม่สามารถที่จะเบรกกรอบตรงเนี้ยหรือกรอบก่อนหน้านี้แถวๆนี้ครับถ้ายังไม่ดันมากกว่า หนึ่งร้อยสี่เหรียญจุดสามศูนย์ ขึ้นไปครับตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะปรับย่อหรือปรับอ่อนค่ากลับมา test ในส่วนของกรอบแนวรับได้อยู่ครับเพราะว่ากรอบแนวรับนี้เป็นกรอบโซนนี้ครับเป็นกรอบที่ค่าเงินดอลลาร์ในอดีตที่ผ่านมาเคยเคลื่อนไหวโซนนี้สะสมแรงซื้อก็เป็นไปได้ครับจากที่เคยขึ้นไปก็อาจจะลงกลับขึ้นมานะครับตามพฤติกรรมเนี่ยก็อาจจะลงมาเก็บโซนแถวๆนี้ครับก็ต้องดูครับว่าลงมาแล้วหลุดมันหลุดแถวๆนี้ไหมถ้าไม่หลุดนะครับมองว่าถ้าลงมาอ่อนค่าลงมาไม่หลุดหรือยืนโซนแถวได้ก็ลุ้นอาจจะดีดกลับขึ้นไปครับซึ่งสรุปก็คือภาพรวมเนี่ยของค่าเงินดอลลาร์ก็ยังมีโอกาสครับที่จะมีการปรับอ่อนค่าได้อยู่แต่ปรับอ่อนมาแล้วก็ต้องดูครับในส่วนของกรอบแนวรับว่าจะหลุดหรือเปล่าถ้ายังไม่หลุดก็อาจจะดีดกลับขึ้นไปครับมาต่อกันที่ค่าเงินบาทนะครับตอนนี้อยู่ สามสิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ ครับก็ย่อลงมาหรือแข็งค่าลงมาเล็กน้อยครับซึ่งโดยภาพรวมสำหรับตัวค่าเงินบาทนะครับก็ถือว่าแข็งค่าลงมาแล้วยังไม่หลุดนะครับในส่วนของกรอบโซนแนวรับจะเห็นได้ว่า test ในส่วนของเนี่ย low เดิมเลยนะครับก็คือกรอบโซนแถวๆนี้ แถวๆนี้ลงมาไม่หลุดนะครับตรงนี้ก็ปรับดันขึ้นมาอ่อนค่ามาเล็กน้อยนะครับซึ่งโดยภาพรวมเนี่ยถ้าเราดูจากในส่วนของตัวกราฟเองครับเราก็จะเห็นได้ว่าหลังๆมาเนี่ยอ่า high เนี่ยมีการปรับต่ำลงมาเห็นไหมครับ เนี่ย low ก็ปรับต่ำก็คือบ่งบอกว่าอ่ามันก็ยังมีโอกาสที่จะมีโอกาสที่จะปรับแข็งค่าลงมาได้อยู่ถ้าหากราคาดันขึ้นไปแล้วเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเบรกกรอบเดิมกรอบพวกนี้ครับ ก็คือในส่วนของโซนแนวต้านตั้งแต่อ่าเนี่ย สามสิบห้าจุดแปดเจ็ด ขึ้นไป สามสิบห้าจุดเก้าสิบ กว่าสตางค์เนี่ยครับถ้าเบรกขึ้นไปไม่ได้ครับมันก็ยังมีโอกาสหรือมีภาพที่จะแข็งค่าได้อยู่แต่แข็งค่าลงมาได้มากน้อยแค่ไหนก็ต้องดูครับในส่วนของโซนแนวรับพวกนี้ครับ ตรงนี้ถ้าเราล่ากครับจะเห็นว่าเป็นจุดที่ราคาในอดีตที่ผ่านมามีแรงซื้อดันราคาขึ้นไปแรงซื้อดันราคาขึ้นไปถูกไหมครับเมื่อก่อนจากจุดพวกนี้เคยเป็นแนวต้านก็กลับกลายเป็นแนวรับมันบ่งบอกว่าเป็นจุดที่ราคาเคย break break หรือเบรกขึ้นไปแล้วเนี่ยมันก็เลยมองว่าถ้าลงมาไม่หลุดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะดีดกลับนะครับดังนั้นก็น้ำหนักเนี่ยแต่น้ำหนักก็ยังให้ว่ายังมีโอกาสที่จะแข็งค่าได้อยู่แต่จะมากน้อยแค่ไหนก็ต้องดูในกรอบฝุ่นของโซนแนวรับครับว่าลงมาแล้วหลุดตามพวกนี้ไหมถ้าไม่หลุดก็อาจจะดีดกลับหรืออ่อนค่ากลับขึ้นไปครับสำหรับในส่วนของค่าเงินบาทครับสำหรับ spot ราคาทองคำนะครับตอนนี้อยู่ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด เหรียญนะครับก็ย่อลงมาจากเมื่อคืนลงมาเล็กน้อยนะครับหลังจากที่ราคาทองคำดันต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงระหว่างวันนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนะครับโดยที่ไม่หลุดต่ำกว่า สองพันหนึ่งร้อย เหรียญนะครับโซนแถวๆนี้ เราจะเห็นได้ว่าเคลื่อนไหวโซนเนี้ยในกรอบแคบๆนะครับแล้วก็เบรกขึ้นไปได้จนสามารถมีแรงซื้อเนี่ยดันราคาต่อเนื่องครับในช่วงเมื่อคืนก็ขึ้นไปทำ high ช่วง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญได้ครับแต่ตรงนี้ยังไม่เบรกกรอบ high เดิมก็เลยทำให้ราคาเนี่ยมีการปรับย่อกลับลงมาเล็กน้อยครับซึ่งตรงนี้นะครับโดยภาพรวมเนี่ยก็มองว่าราคาทองคำเนี่ยยังมีโอกาสที่จะขยับขึ้นได้ต่อครับแต่ทางนี้ก็ต้องดูครับว่าในส่วนของราคาเนี่ยจะสามารถดันกลับขึ้นไปเบรกในส่วนของโซนแนวต้านที่ผ่านมาหรือในอดีตได้หรือไม่นะครับก็จะเป็นโซนช่วง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เหรียญโซนนี้ สี่สิบห้า สี่สิบแปด เหรียญนะครับเคยขึ้นมาที่ที่ผ่านมานะครับขึ้นมาแล้วไม่ผ่านก็ปรับตัวลงไปเลยนะครับณปัจจุบันก็ต้องดูครับว่าโซนนี้จะสามารถเบรกขึ้นไปมากกว่า สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด เหรียญได้หรือไม่นะครับถ้ายังไม่ได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับย่อได้อยู่ครับรวมไปถึงในส่วนของตัวสัญญาณ อาร์ เอส ไอ เนี่ยถ้าเราดูในกราฟรายวันเนี่ยก็เริ่มปรับในส่วนของ Overbought เข้ามาแล้วนะครับแต่ทีนี้ก็ต้องรอ Divergence หรือในส่วนของอ่า การกลับตัวนะครับภาพของการกลับตัวว่าจะมีเกิดว่าจะเริ่มเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับนี้ต้องรอดูนะครับส่วนในกราฟรายสี่ชั่วโมงนะครับก็จะเห็นได้ว่าก็เข้ามาในส่วนของส่วนของ Overbought เช่นเดียวกันครับตรงนี้ก็ต้องดูว่าจะมีการในภาพของการปรับตัวไหมนะครับ อ่าอันนี้สมมติดีขึ้นปรับตัวก็คือตรงนี้ย่อลงนะครับ ขัดแย้งกันอ่ะถ้าเริ่มเป็นอย่างนี้ในลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ครับที่ราคาทองคำอาจจะมีโอกาสที่จะปรับฐานหรือย่อกลับลงมาก่อนรวมไปถึงในส่วนของกรอบโซนแนวต้านด้านบนนะครับก็คือช่วง สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า เหรียญ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เหรียญว่าจะสามารถเบรกขึ้นไปได้ไหมรวมไปถึงราคา สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด เหรียญไฮเดิมเบรกได้ไหมเบรกได้มีโอกาสขึ้นต่อแต่ถ้ายังไม่ผ่านก็เป็นไปได้ครับที่จะสลับหรือย่อ ปรับฐานหรือย่อกลับลงมาก่อนพักฐานลงมาก่อนนะครับดังนั้นสำหรับท่านผู้ฟังที่ ถือซื้อไว้นะครับก็ยังคงแนะนำเหมือนเดิมครับ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า เหรียญ สามหมื่นหกพันยี่สิบ นะครับแล้วก็ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เหรียญ สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ยังคงแนะนำแบ่งขายหรือทยอยขายทำกำไรก่อนครับ อ่าและในทางกลับกันขึ้นไปแล้วไม่ผ่านมีการปรับย่อลงมานะครับในส่วนของโซนราคาฝั่งซื้อก็ยังลุ้นครับว่าถ้ายังยืนได้ สองพันหนึ่งร้อยสิบห้า เหรียญ สองพันหนึ่งร้อยห้า เหรียญนะครับตรงนี้นะครับตั้งแต่ สามหมื่นห้าพันแปดร้อย ถึง สามหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบ เป็นจุดในการเข้าซื้อสำหรับคนที่ รับความเสี่ยงได้นะครับเล่นระยะสั้นๆมองว่าลงมาแล้วไม่หลุดลุ้นที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับเพราะว่ามองว่าราคาเนี่ยที่เขาเบรกขึ้นมาได้เนี่ยลุ้นที่ว่าจะยืนในส่วนของกรอบโซนแนวรับครับก็คือกรอบเนี้ยครับเราก็จะเห็นได้ว่าเป็นกรอบที่ราคาเขาสะสมแรงซื้อ นะครับแล้วก็เบรกขึ้นไปโซนเนี้ย สะสมแรงซื้อแล้วก็เบรกขึ้นไปดังนั้นลุ้นว่าถ้าราคามีการปรับตัวมาแล้วยังไม่หลุดต่ำกว่าโซน สองพันเก้าสิบ ถึง สองพันแปดสิบ เหรียญยืนเหนือโซนพวกนี้ได้ก็ลุ้นที่จะดีดกลับขึ้นไปครับดังนั้นก็เลยมองว่าถ้ามีการปรับย่อลงมาแล้วไม่หลุดต่ำกว่าโซนแนวรับที่ว่านะครับลุ้นที่จะ ดีดกลับขึ้นไปนะครับส่วนใครที่เก็บระยะกลางๆถึงยาวก็อาจจะรอโซนแถวๆพวกนี้ครับลงมาไหมหลุดไหมถ้าหลุดอ่ะค่อยมาเก็บเพิ่มดูโซนแถวๆนี้ครับว่าหลุดอีกหรือเปล่านะครับตรงโซนนี้ลุ้นว่าถ้ายังไม่หลุดแถวสองโซนนี้ สองพันเก้าสิบ สองพันแปดสิบ เหรียญลุ้นที่จะดีดกลับขึ้นไปครับ ก็ยังมองว่าอ่าราคาถ้ายังไม่ผ่านนะครับสรุปนะครับก็มองว่าถ้ายังไม่ผ่านโซนแนวต้านที่ว่าก็ลุ้นอาจจะปรับฐานหรือพักฐานกลับลงมาก่อนครับผม แล้วก็ก่อนจบกันไปครับสำหรับคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำในช่วงบ่ายครับตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันไว้นะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายครับสวัสดีครับ
เทรดทองออสสิริสเปิดบัญชีง่าย สะดวก ปลอดภัย เปิดบัญชีง่าย อนุมัติเร็ว เริ่มต้น หนึ่ง บาททอง ซื้อขาย ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง สนใจบัญชีเทรดทอง สแกนเลย